หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ หา ผลลบและตรวจคำตอบนะแบบฝึกนะคะหาผลลบและตรวจคำตอบ ข้อ 1 759นะคะข้อ 1 759ลบ349นะคะ9ลบ9เหลือ0ค่ะ5ลบ4เหลือ1 7ลบ3เหลือ4ค่ะ410นะคะ ตรวจคำตอบค่ะ410นะคะผลลบนะคะบวกด้วยตัวลบ349นะคะ บวกด้วย349 9 0นะคะโทษนะคะ0บวก9ได้9ค่ะ1บวก4ได้5ค่ะ4บวก3ได้7ค่ะผลบวกก็คือ759ค่ะตรงกับตัวตั้งของการลบนะคะผลบวก แสดงว่า ผลลบตัวนี้410นี่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 517ลบ342 7ลบ2เหลือ5ค่ะ1ลบ4ไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะ ยืมมาได้1 10บวกกับตัวเองนะคะ บวกกับตัวเอง1ก็เป็น11นะคะ11 11ลบ11ลบ4นะคะเหลือ7ค่ะ ต่อไปให้เขายืมไปแล้ว1นะคะตัวเองก็เลย4 4ออก3ก็เลย1เหลือ1นะคะ175ค่ะ ต่อไปค่ะ เอาผล นะคะลบตั้งค่ะ175บวกด้วย ตัวลบนะคะเอามาเป็นตัวบวกค่ะ342บวกกันค่ะ5บวก2ได้7ค่ะ7บวก4เป็น11ใส่1ทด1ค่ะ1บวก3เป็น4 5เป็นตัวทดนะคะ517ตรงกันเลยนะคะ ผลบวกตรงกับตัวตั้งแสดงว่า ตัวตั้งของการลบนะคะผลบวกตรงกับตัวตั้งของการลบแสดงว่าผล ลบตัวนี้ถูกต้องต่อไปค่ะ ข้อ 3 896 ลบ 408 นะคะ6ลบ8ไม่ได้ไปขอยืมมานะคะ มา1 10บวกตัวเอง6ก็เป็น16นะคะ16ออก8เหลือ8ค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เขายืมมาแล้วตัวเองเหลือ8 8ออก0เหลือ8ค่ะ ต่อไปค่ะ8ลบ4เหลือ4ค่ะ488นะคะ เอาใหม่นะคะ6ลบ8ไม่ได้ขอยืมจากหลัก10มา1 10ตัวเองมีอยู่6รวมเป็น16 16ลบ8เหลือ8ค่ะ ให้เขายืมไปแล้วตัวเองเหลือ8ค่ะ8ลบ0เหลือ8ค่ะ8ลบ4เหลือ4ค่ะ488ก็เอา488ไปเป็นตัวตั้งของการบวกนะคะ488บวก ก็เอาตัวลบนะคะ408มาเป็นตัวบวก408ค่ะ บวกกันเลยนะคะ8บวก8ได้16ใส่6ทด1ค่ะ8บวก0ได้8 9กับตัวทดค่ะ4บวก4ได้8ได้896ค่ะผลบวกตรงกับ ตัวตั้งของการลบ แสดงว่าผลลบถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ4 752ลบ263ค่ะ2ลบ3ไม่ได้ไปขอยืมมานะคะ ได้มา1 10บวกตัวเอง2เป็น12ค่ะ12ลบ3เหลือ9ต่อไปค่ะให้เขายืมไปแล้วตัวเองเหลือ4ลบ6ไม่ได้ก็ขอยืมมา ยืมมาได้1 10บวกตัวเอง4ก็เป็น14นะคะ14เอาออก6ค่ะเหลือ8ค่ะ ต่อไป อันนี้ให้เขายืมไปแล้วตัวเองเหลือ6 6เอาออก2เหลือ4ค่ะ486ก็เอาผล ลบไปตั้งเป็นตัวตั้งค่ะ486บวกด้วย263ซึ่งเป็นตัวลบเอามาเป็นตัวบวกนะคะ บวกด้วย263ค่ะทีนี้เอาบวกกันค่ะ9บวก3ได้12ใส่2ทด1 8บวก6ได้8บวก6นะคะได้14ใส่ ได้14มีตัวทด1อย่าลืมนะคะเป็น15กับตัวทดค่ะใส่5ทด1 4บวก2เป็น6 7กับตัวทดค่ะ752ตรงกับตัวตั้งของการลบนะคะผลบวกตรงกัน กับตัวตั้งของการลบแสดงว่าการลบตัวนี้ถูกต้องนะคะ486 489ถูกต้องนะคะเขียนลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมเขียนเป็นเลขไทยนะคะเวลาตอบ486นะคะ โทษค่ะ489ค่ะเลข9นะคะ 489เติมลงไปเลยค่ะ489นะคะเลข9นะคะไม่ใช่เลข6นะคะขอโทษนะคะ489ค่ะ489 489นะคะ489 489ต่อไปค่ะ ข้อ5 810นะคะลบด้วย638ค่ะ10ลบ8ไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะจากหลัก10ได้มา1 10บวก8ได้แล้ว10บวก8เหลือ2ค่ะ โทษนะคะ10บวก10ลบ8ค่ะ เอาใหม่นะคะ810นะคะลบ ด้วย638นะคะ10ลบ8ไม่ได้นะคะลบนะคะวิธีลบนะคะต้องขอยืมจากหลัก10 10ลบ8ได้แล้วค่ะ10ลบ8เมื่อกี้0ลบ8ไม่ได้นะคะ ขอยืมมา1 10ตัวเองมีอยู่0ยืมมาได้1 10ทีนี้พอได้แล้วก็ลบได้เลยนะคะ10ลบ8เหลือ2ค่ะ ต่อไปค่ะให้เขายืมไปแล้วตัวเองเหลือ0ก็ยืมหลักร้อยมาหลักถัดไปมานะคะก็ได้มา10นะคะ10ลบ3นะคะเหลือ7ค่ะ ต่อไปค่ะ8ให้เขายืมไปแล้วก็เหลือ7นะคะ ยืมไปแล้วเหลือ7 7เอาออก6เหลือ1นะคะ172ค่ะ ทีนี้เอา172ไปเป็นตัวตั้งของการบวกนะคะ172บวกด้วย เอาตัว ลบ638ไปเป็นตัวบวกค่ะ638บวกกันเลยนะคะ2บวก8ได้10ใส่0ทด1 7บวก3 10 11กับตัวทดค่ะใส่1ทด1 1บวก6 7 8กับตัวทดค่ะ810ตรงกันเลยนะคะ ตรงกับตัวตั้ง การลบนะคะผลบวก กับตัวตั้งของการลบตรงกันแสดงว่าเราลบถูกต้องนะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ฝึกหัดเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแทนตัวไม่ทราบค่า ข้อ 1 642 ลบ A เท่ากับ 369หาค่า A นะคะโดย เอา 642 ลบด้วย 369 ค่ะ เท่ากับ 273 ต่อไปค่ะ ข้อ 2 276 บวก b b ยังไม่ทราบค่านะคะ เท่ากับ 853 หา b โดยเอา 853 ลบด้วย 276 ค่ะ เท่ากับ 577 นะคะ b เท่ากับ 577 นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 3 325 บวก 167 ค่ะ เท่ากับ c ค่า c ก็คือเอา 252 บวก 167 ค่ะ ก็เท่ากับ 492 ข้อ 4 หาค่า d นะคะ เท่ากับไอ้ลบนะคะ b นะ d ตัว d นะคะ d ลบ 536 นะคะ เท่ากับ 426 แล้วก็เอา 536 บวกด้วย 426 บวกกันก็จะได้ค่า d นะคะ ซึ่งค่า d เท่ากับ 962 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 971 ลบตัว e เท่ากับ 872 นะคะ ค่า e ก็คือเอา 971 ลบด้วย 872 ค่ะ จะได้ค่า e ก็คือ 99 นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 6 496 บวกด้วยค่า f นะคะ เท่ากับ 532 f ก็คือ เอา 532 ลบด้วย 496 ค่ะ f ก็คือ 36 นั่นเอง ข้อ 7 g ค่ะ บวก 345 เท่ากับ 678 ก็เอา 678 ลบด้วย 345 นะคะ ค่า g ก็คือ 333 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 8 900 ลบ 468 ค่ะ h นะคะ h นะคะ เท่าค่า h ก็คือ เอา 900 ลบ 468 ก็คือ 400 นะคะ ได้เท่ากับ 432 h ก็คือ 432 นะคะ ต่อไปข้อ 9 819 ข้อ 9 819 ลบ i นะคะ เท่ากับ 177 นะคะ ก็เอา 816 ลบด้วย 177 นะคะ i ก็เท่ากับ 639 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 7 736 บวก j นะคะ ตัว j ยังไม่ทราบค่า เท่ากับ 1,000 นะคะ ก็เอา 1,000 ลบด้วย 736 นะคะ ได้เท่ากับ 264 นะคะ เติมลงไปเลยนะคะ ตัวไม่ทราบค่า A เท่ากับ273 B 577 ค่ะ C 492 D 962 E 99 F 36 ค่ะ G 333 S 432 I 639 J นะคะ264 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ข้อ 3 ความสัมพันธ์ของการบวกและลบ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ